เดี๋ยวนะครับ ขอโทษทีครับ ผมมาผิดงานหรือเปล่า อันนี้ความจริงเลยนะฮะ
ไม่มีอะไรค่ะ ทุกคนแต่งตัวมาไม่เข้ากับคุณเองเท่านั้นเอง
รู้ไหมว่า อันนี้ความจริงเลยตอนแรกเขาติดต่อมาบอกว่าโอเคเป็นงานการกุศลผมอ๋อโอเคเอ๊ะผมใส่สูทเขาบอกว่าเป็นงานค่อนข้าง
ค่ะ คุณอย่าไปซีเรียสค่ะ
ไม่ได้ทางการมาก
พี่ซีเป็นเพื่อนคุณแล้วค่ะโอเคค่ะ
นี่คือสูทที่
พี่ตูนมีเหี้ยออกมา
หลายคนอาจจะเคยเห็นนะฮะผมไม่เคยเปิดใส่สูทแล้วเปิดแบบนี้
เออ
ผมรู้สึกให้มันทางการน้อยลงหน่อยก็เปิดอย่างนี้แต่พอดูแล้วถอดสูทเลยดีกว่าไหมฮะ
ถอดสูทเหรอคะ ตกใจ ถอดอีกแล้วตกใจ ตื่นมาเสียดี
แม่เสียดายจัง